โชโจโดจินะครับเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งใน deck ที่ผมรอคอยมานานมากครับในที่สุด D-Standard ก็มี deck ที่เล่นกับสายนินจาหรือ stealth สักทีนั่นเองครับซึ่งรอบนี้มาในคอนเซปต์ของการเล่นกับ bind zone นะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายเราหรืออีกฝ่ายนะครับเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่ง deck นะครับที่เรียกได้ว่าทำ combo 4 wave ได้จ้าบสุดๆไปเลยนั่นเองนะครับเพราะว่านอกจากจะบายช่องอีกฝ่ายทำให้ resist ของอีกฝ่ายนะครับหายไปด้วยเนี่ยเรียกได้ว่าแบบเก่งมากๆเลยครับสำหรับ deck นี้นะครับไม่ใช่แค่นั้นนะครับ deck นี้นะครับก็ยังให้ของเสริม stealth ที่แบบเก่งมากๆหลายใบนะครับไม่ว่าจะเป็นการที่ช่วยปูบอร์ดการ์ดเพิ่มมือนะครับแถมยังมีการ์ดที่ช่วยเตะ bind zone อีกฝ่ายกลับใต้กองด้วยเนี่ยเรียกได้ว่า deck นี้เข้ากับธีมของนินจาที่สู้แบบไม่เปิดเผยตัวตนได้อย่างดีเยี่ยมมากๆเลยนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าคลิปนี้นะครับผมเองก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเรานั่นเองอย่างร้าน Fortunata TCG Cafe and Store ครับซึ่งตอนนี้ร้านนะครับก็ renovate เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับสำหรับใครที่อยากจะไปซื้อนะครับผมก็จะทิ้งที่อยู่ description กับคอมเมนต์ให้กับท่านผู้ชมนะครับบอกได้เลยว่าร้านนี้บริการดีมากครับส่งไวสุดๆไปเลยนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าอย่าลืมไปอุดหนุนร้านของพี่เอิญอย่าง Fortunata TCG Cafe and Store ด้วยนั่นเองนะครับก็นั่นแหละครับผมเกริ่นมามากพอแล้วครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรามาชมคลิป Deck Profile กันเลยแล้วกันนะครับ เรามาเริ่มกันที่ ride deck กันก่อนนะครับก็คือโชโดจิ 0 1 2 3 นั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าโชโจโดจิรอบนี้ครับจะเปลี่ยนตัวเริ่มเป็นตัวไหนก็ได้ครับแต่ผมมองว่าแค่ตัว art เกรด0ก็ถือว่าโคตรเท่แล้วนั่นเองนะครับซึ่งโชโจโดจิ1นะครับก็คือเมื่อมันลงมานะครับเปิด top 5นะครับและเลือก normal unit ติด stealth 2ใบนะครับ1ใบเข้า soul 1ใบไป bind นะครับแล้วก็สับกองนะครับแล้วก็ text 2ครับซึ่งบอกว่าเก่งมากๆครับก็คือ text act ที่อยู่ใน bind zone นะครับถ้าสมมุติว่า vanguard ของเรานะครับเป็นเกรด1หรือสูงกว่านะครับแล้วก็ติดชื่อ stealth ด้วยนะครับ soul blast 1ครับแล้วก็ call มาลงช่อง rear guard นั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าเราสามารถแห่ได้ตั้งแต่เกรด1เลยนั่นเองนะครับส่วนเกรด2นะครับก็คือเมื่อมันลงมาครับเปิด top 5นะครับแล้วเลือก normal unit stealth 2ใบ1ใบเข้า soul 1ใบ call ลง rear นะครับแล้วก็ text 2นะครับก็เหมือนกับเจ้าตัวเกรด1เลยนะครับแต่ต่างกันตรงที่ถ้า vanguard ของเรานะครับเป็นเกรด2หรือสูงกว่าติด stealth นะครับแล้วมันอยู่ใน bind zone soul blast 1 call ลง rear นะครับก็เรียกว่าเราสามารถ call ตัวนี้มาแห่ได้นั่นเองนะครับต่อมาครับก็คือโชโจโรจิเกรด3ครับก็คือ text act once per turn นะครับก็คือ bind stealth ของเรา2ใบจาก soul นะครับแล้วก็เลือกช่อง rear guard ของอีกฝ่าย2ใบนะครับเลือกช่องนะครับไม่ได้เลือก unit นะครับทำการ bind unit ที่อยู่ในช่องช่องนั้นนะครับแล้วจนจบ turn นะครับอีกฝ่ายสามารถนำการ์ดเหล่านั้นขึ้นมือได้ ซึ่งเท่ากับว่า deck นี้ครับสามารถ bind ตัว resist ได้นั่นเองนะครับถือว่าแบบเก่งเทพมากนะครับกระเทค2นะครับก็คือเมื่อมันโจมตีใส่ vanguard ครับ counter blast 1นะครับเลือก rear guard 2ใบของเราเข้า soul นะครับแล้วเลือกการ์ด1ใบจาก bind zone ของเราที่ติดชื่อ stealth นะครับ call ลงช่อง rear guard ถ้า vanguard อีกฝ่ายเป็นเกรด3หรือสูงกว่านะครับ unit ที่ call ลงมานะครับจะบวกเพิ่มอีก 10,000 จนจบ turn ด้วยนะครับก็ถือว่า deck นี้เป็น deck 4 wave นะครับที่เก่งมากๆแถมยังช่วย bind ตัว resist ได้ด้วยเนี่ยถือว่าเก่งไม่น้อยเลยนะครับสำหรับเจ้าโชโจโดจิร่างเกรด3นะครับ Main deck ของเรานะครับแน่นอนอยู่แล้วครับใบนี้เลยครับก็คือโชโจโรจิร่างเกรด3นะครับซึ่งแนวเทคแรกอย่างที่ผมได้บอกไป text act once per turn นะครับเลือก Stealth 2ใบที่อยู่ใน soul แล้วก็ bind ทิ้งนะครับและจากนั้นนะครับเลือกช่อง rear guard 2ช่องนะครับแล้วก็ bind แล้วจบ turn อีกฝ่ายสามารถนำการ์ดที่เราเอาไป bind จากความสามารถนี้ขึ้นมือได้นะครับการ์ดเทค2นะครับก็คือเมื่อมันตีนะครับ counter blast 1นำ rear guard 2ใบเข้า soul และเลือก Stealth 1ใบจาก bind zone แล้วครับ call ลง rear guard และถ้าเกิด vanguard อีกฝ่ายเป็นเกรด3หรือสูงกว่านะครับ unit ที่ call ลงมาก็บวกหมื่นด้วยเช่นเดียวกันนะครับเหตุผลที่ผมใส่3ใบก็เอามาเพื่อ persona ride ให้มันตีแรงขึ้นนั่นแหละครับเกรด3ใบต่อมานะครับก็คือพี่ยักษ์ของเรานะครับ4ใบนะครับซึ่งเทคของมันนะครับก็คือเมื่อเข้าสู่ช่อง rear guard จากความสามารถการ์ดนะครับและถ้าเกิด vanguard ของเราติดชื่อโชโจโดจิหรือทามายุระนะครับ soul blast 1จั่วการ์ด1ใบเขาก็เป็นใบช่วยจั่วแบบเก่งมากๆนะครับการ์ดเทค2นะครับที่ผมมองว่าเก่งโคตรๆนะครับก็คือเมื่อมีการ์ด2ใบหรือมากกว่าของเราเข้าสู่ soul ใน turn นี้นะครับ unit นี้ power บวกหมื่นนะครับก็คือต่อให้มันลงมาทีหลังนะครับแต่ถ้าเกิดเราเอา rear guard 2ใบเข้า soul จากความสามารถใน turn นี้นะครับก็ unit นี้บวกเพิ่มอีก 10,000ครับเป็นตัวตี 23 นะครับไม่นับ Persona Ride ไม่นับ boost นะครับถือว่าเก่งมากๆเลยครับสำหรับเจ้ายักษ์ใบนี้เลยใส่มัน 4 ใบนะครับใบต่อมานะครับก็คือเกรด 2 ใบนี้นั่นเองครับซึ่งใส่มันถึง 4 ใบนั่นเองนะครับซึ่งการ์ดใบนี้ครับมี skill ดังนี้ครับเมื่อเข้าสู่ช่อง rear guard จาก bind zone ของเรานะครับ unit นี้ power บวก 5,000 จนจบ turn นะครับการ์ดเทค2ครับเมื่อมันตีนะครับ soul blast 1นะครับเลือกการ์ดจากใน bind zone อีกฝ่ายหนึ่งใบนะครับนำมันกลับใต้ deck นะครับก็ถือว่าเป็นการ์ดที่ช่วยทำให้อีกฝ่ายนะครับมีการ์ดที่จะนำกลับขึ้นมือจากความสามารถของโชโอโดจิที่เป็น vanguard ได้น้อยลงนั่นแหละครับถือว่าเก่งมากๆเลยครับสำหรับเกรด 2 ใบนี้นะครับใบต่อมานะครับก็คือโชโจโรจิร่างเกรด 2 ที่เป็น ride line 3ใบนะครับหลายๆคนมองว่าแบบเฮ้ยพี่จะใส่มาทำบ้าอะไรครับก็อย่างที่ผมบอกไปครับเทค2ของมันนะครับค่อนข้างเก่งนะครับก็คือ text act ถ้ามันอยู่ใน bind zone soul blast 1 call ลงมาได้แบบง่ายๆนะครับถ้าเกิด vanguard เราติดชื่อ Stealth ที่เป็นเกรด2หรือสูงกว่านั่นเองนะครับแน่นอนนะว่าการ์ดใบนี้ก็เป็นการ์ดอีกหนึ่งใบที่ช่วยพลิกสถานการณ์ได้ดีใบหนึ่งเลยนะครับสมมุติว่าแบบมือเราน้อยแล้วก็ไม่มีบอร์ดเลยก็ soul blast 1 call ลงมาตีได้นะครับถือว่าเก่งมากๆเลยครับสำหรับ ride line โชโจโรจิร่างเกรด2นะครับใส่มัน3นะครับต่อมานะครับก็คือใบนี้เลยครับไม่ได้ใส่มานานมากครับก็คือตัวสลับโซ่ 3 ใบนั่นเองครับเมื่อเข้าสู่ช่อง rear guard นะครับ soul blast 1นะครับเลือกการ์ดจาก drop zone 1ใบที่ติดชื่อ Glitter หรือ Stealth นะครับที่เป็น normal unit นะครับแล้วก็นำเข้า soul นะครับก็เป็นใบสลับ soul นั่นแหละครับเหตุผลที่ผมใส่การ์ดใบนี้ครับเพราะว่ามีการ์ดหลายใบนะครับที่ผมอยากให้มัน bind จาก skill ของโชโจโรจิร่างเกรด3นะครับก็เลยเอามาสลับ soul นะครับถือว่าเป็นการ์ดโจ๊กเกอร์อีกหนึ่งใบที่ค่อนข้างเก่งใช้ได้เลยครับสำหรับใบนี้เลยใส่มา3นะครับต่อมานะครับในส่วนของเกรด1แน่นอนครับว่าเริ่มจากตัวแบกตี้ของเราก่อนนะครับอย่างโฟกเทลนะครับ4ใบนะครับเมื่อเข้าสู่ช่อง rear guard นะครับจากไหนก็ได้มือหรือตรงไหนก็ได้ครับเปิด top 7นะครับและเลือกนำ Stealth ที่เป็น normal unit หรือ Glitter 1ใบนะครับนำเข้า soul นั่นแหละครับก็ถือว่าเป็นการ์ดที่เติม soul โคตรง่ายนะครับแล้วก็เอามาทำ combo คู่กับโชโจโดจิได้ด้วยแถมติด Stealth อีกนะครับก็เลยใส่มันถึง 4 ใบนั่นเองนะครับต่อมาครับก็คือไอหมานะครับ4ใบนะครับเมื่อเข้าสู่ช่อง rear guard จากบนมือนะครับ counter blast 1นะครับเลือกการ์ดจากใน bind zone อีกฝ่าย1ใบนะครับและนำกลับใต้ deck นะครับถ้าอีกฝ่ายไม่สามารถนำกลับได้นะครับเราเลือก unit 1ใบที่ติดชื่อ Stealth นะครับที่อยู่ใน bind zone ของเราที่มีเกรดเท่ากับหรือน้อยกว่า vanguard ของเรานะครับ call ลงช่อง rear guard ได้เลยนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นการ์ดที่ช่วยทำ combo นะครับในการแห่บอร์ดได้ดีมากๆเลยครับสำหรับหมาตัวนี้นะครับเลยใส่มันถึง4ใบนะครับเพราะว่าสมมติว่าเรา call หมาในช่วงเกรด2เท่ากับว่าเราสามารถปูบอร์ดใน bind zone ได้ดีมากๆเลยครับสำหรับหมาใบนี้นะครับเลยใส่มัน4นะครับ ต่อมานะครับเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับก็คือ Twin Buckler 3 ใบนั่นเองนะครับเมื่อเข้าสู่ช่อง Guardian นะครับแล้วก็เลือก unit 1ใบนะครับ unit นั้นจะไม่ถูกฮิตจนจบ battle นั้นนะครับแล้วถ้าเกิดเรามีมือ 2 ใบหรือมากกว่าเราต้องทิ้งการ์ดบนมือ1ใบก็คือสมมุตินะครับว่าเรามีมือ 2 ใบครับหนึ่งในนั้นก็คือ PG ที่เราเอาลงมาการนะครับเราก็ไม่จำเป็นต้องทิ้งมือเป็นค่า cost ของ PG นั่นแหละครับก็เรียกได้ว่าเป็น PG ไม่ทิ้งมือที่เป็นของสามัญสำหรับทุก deck อยู่แล้วนั่นเองนะครับต่อมาครับก็คือออเดอร์ที่ใส่แค่ 2 ใบใน deck นี้ครับก็ใบแรกนะครับก็คือ Elementaria Sanctitude นะครับถ้าสมมุติว่า vanguard อีกฝ่ายมีสัญลักษณ์ที่เป็น Drive นะครับหรือในเคสนี้ก็คือเกรด4ได้แหละครับก็เราไม่จำเป็นต้องทิ้งการ์ดเป็นค่า cost ของ PG นี้นะครับและก็เทคต่อมานะครับก็คือถ้า vanguard ของเรานะครับเป็นเกรด 3 หรือต่ำกว่าทิ้งการ์ดบนมือ1ใบ unit นั้นจะไม่ถูกฮิตจนจบ battle นะครับก็เป็น PG ทิปนั่นแหละครับที่เอามาใช้กันพวกขอการ์ดจากมือขอ 2 ใบห้าม sentinel หรือการ์ดเกรดไหน up ห้ามการ์ดนั่นแหละครับก็เรียกได้ว่าเก่งมากๆครับสำหรับ Sanctitude นะครับใบต่อมานะครับก็คือกาเชียกาดาเล่นะครับเรียกได้ว่าเป็นของโคตรสามารถสำหรับ deck tier ล่างๆแล้วนั่นเองนะครับถ้าสมมติว่า vanguard ของเราไปเกรด3และไม่ได้ ride ใน turn นี้นะครับได้การ์ดใบนี้เพื่อทำการ persona ride นะครับด้วยความที่โชโจโดจินะครับเป็น deck 4 wave นะครับแต่ว่าเป็น4 wave ที่บางมากครับแน่นอนว่ากาเชียกาดาเล่ก็เป็นตัวช่วยทำให้มันตีแรงขึ้นนั่นแหละครับแถมยังเป็น persona ride ทิปด้วยก็เท่ากับว่าเราสามารถโจหนึ่งและแถวหน้าบวกหมื่นได้ด้วยถือว่าเก่งมากๆเลยครับกับกาเชียกาดาเล่นะครับซึ่งถึงแม้จะใช้ได้แค่1ครั้งต่อเกมแต่ก็เป็นการ์ด1ใบที่เป็นโจ๊กเกอร์สำหรับ deck นี้ที่ดีมากๆเลยนั่นเองนะครับต่อมาเป็นในส่วนของ trigger แน่นอนครับก็ Drag Veda นะครับได้เจอปุ๊บ stand van นะครับแล้วก็คริยัสโซนะครับก็คือเมื่อ boost เสร็จยัสโซเลือกตัวหนึ่งบวก 2,000 นะครับใส่ไป4ใบนะครับคริมิโกะ4ใบนะครับคือมันต้อง pressure จริงๆครับอันเนี้ย <laughs> คือ deck เนี้ยมันต้องแบบรีบรีบเล่นแบบปิดไวๆครับเลยต้องใส่คริ8นะครับ draw นะครับ shield หมื่นนะครับถ้าเกิดเข้าสู่ช่อง Guardian แล้วก็ vanguard อีกฝ่ายเป็นเกรด3มันสูงกว่า shield บวกเพิ่มอีก 5,000 เป็น shield หมื่นนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือฮิววานิลา4ใบนั่นแหละครับซึ่งแน่นอนครับอย่างที่ผมได้พูดไปนะครับ deck เนี้ยด้วยความที่มันตีบางนะครับก็แน่นอนว่าใส่คลิมาเพื่อ pressure ล้วนๆเลยนั่นเองครับทำให้รีบปิดเกมไวๆนั่นแหละครับซึ่งแน่นอนก็เหมาะกับการโจมตีแบบรวดเร็วอย่างคอนเซ็ปต์ของ Stealth อยู่แล้วนั่นเองนะครับซึ่งนั่นแหละครับก็คือ deck profile ของเจ้าโชโจโดจินั่นเองนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวเรามาดู combo การเล่นกันเลยแล้วกันนะครับ โอเคนะครับก็มาสู่ช่วง combo การเล่นกับผมทีมอีกแล้วนั่นเองนะครับแน่นอนว่า deck โชโจโดจินะครับเป็น deck ที่เหมาะกับการเริ่มหลังมากนะครับก็ขอสาธิตในคลิปนี้เป็นในแง่ของคนเริ่มหลังแล้วกันนะครับก็จั่วการ์ดหนึ่งใบครับโอ้โหแค่มือมาก็เสียวจี๊ดเลยครับทำการทิ้งยักษ์ครับแล้วก็ ride เป็นโชโดจิเกรดหนึ่งนะครับ skill โชโจเกรดหนึ่งครับเปิด top 5ครับ โอ้โหอะไรจะเน่าขนาดนี้นะครับก็เอายักษ์ของเรานะครับไปบายนะครับแล้วก็เอาเกรด2เข้า soul ไปนั่นเองนะครับและที่เหลือสับกองครับชึบ และแน่นอนครับว่า skill ตัวเริ่มครับจั่วการ์ดหนึ่งใบครับแล้วก็ทำการโจมตีเลยครับชึ่ง drive check ครับ ได้หมาครับไม่เป็นไรนะครับแล้วก็ damage check ไปครับอึชPG ครับอึบ draw ครับ ซึ่งในเคสนี้เราทิ้งเป็นโชโจเกรด2ไปก็ได้ครับเพราะว่าไม่คิดว่าน่าจะได้ใช้แล้วเพราะว่าเรามีโชโจเกรด2อยู่ใน soul อยู่แล้วครับก็ ride ครับเป็นโชโจเกรด2ครับ skill ครับเปิด top 5ครับ ถือว่าโชคดีมากๆเลยครับเราก็ได้เจ้านี่มานั่นเองครับซึ่งเราได้พี่ยักษ์มานะครับก็แน่นอนอยู่แล้วว่า เอาโฟกเทลเข้า soul ไปแล้วกันนะครับเพราะว่ามันเป็นเทคเมื่อลงนะครับ เข้า soul ไปนะครับแล้วก็เอาเกรด3 call ลงมานั่นเองนะครับแล้วก็ทำการสับกองครับ จากนั้นครับ skill ยักษ์ครับเมื่อลงจากความสามารถนะครับก็ soul blast 1ครับ soul blast เกรด0ไปครับ แล้วก็ลุ้นเอาเลยกันว่าเราจะจั่วได้อะไรครับจั่วได้หมานะครับไม่เป็นไรแล้วก็ call โฟกเทลครับเปิด top 7นะครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บ5 6นะครับแล้วก็7นะครับเอาเกรด2เข้า soul ไปแล้วกันนะครับชุบไปแล้วก็ทำการสับกองครับ แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเราแบบอยากจะฟาร์มของอีกนะครับก็แนะนำว่าให้ call เป็นในส่วนของตัวสลับ soul แล้วกันครับปึ๊บมานะครับแล้วก็ทำการ soul blast 1ครับ soul blast เป็นเกรด2แล้วกัน แล้วก็เอาการ์ด1ใบเข้า soul ไปครับก็เอาพี่ยักษ์ของเราเจ้าเก่าเจ้าเดิมเข้า soul ไปครับปึ๊บเรียบร้อยแล้วครับหลังจากนั้นครับเราก็จะมาเริ่มตีกันเลยแล้วกันนะครับ 10,000นะครับแล้วก็อีก 10,000ครับ drive check ครับ cri ครับก็ cri พลังไปนะครับถ้าเกิดนี่ก็จะตีอยู่ที่โอ้โห 31,000นะครับแล้วก็จบ turn ครับ แล้วก็ damage check ครับอ๋อ โอเคครับ stand and draw ครับทิ้ง cri ไปเลยก็ได้ครับไม่ได้จำเป็นแล้วแล้วก็ ride ครับเป็นโชโจเกรด3ครับ หลังจากนี้นะครับเราจะทำการ ฟาร์มของก่อนไหมหรือจะ call ดีนะครับก็ฟาร์มของก่อนเลยกันครับ call เป็น โฟกเทลครับแล้วก็กดเทคครับเปิด top 7นะครับ1 2 3 4 5 6 7นะครับ เอา เข้า soul ไปครับชุบ สับกองครับ แน่นอนครับว่าเราจะ call อีกสักใบหนึ่งกันครับเอามาเข้า soul นะครับจะเป็น stealth หรือไม่เป็น stealth ก็ได้ call เป็นไอหมาไปนะครับไม่ต้องกด skill ครับแล้วก็ skill โชโจครับ bind 2ใบครับ ในเคสนี้ครับเราก็ bind ของเล่นไปก็ได้ครับ bind ยักษ์กับเกรด2นะครับปุ๊บไปนะครับแล้วเราก็เลือกช่อง rear guard อีกฝ่าย2ใบแล้วก็ bind ทิ้งไปนะครับแล้วก็ตีเลยครับเป็น18ครับแล้วก็อีก 2-1 ครับ skill โชโจครับ blast 1ครับ rear 2ใบเข้า soul ครับแล้วก็ call มาได้1ใบครับในเคสนี้เราก็จะ call เป็นในส่วนของ เจ้านี่แล้วกันครับปุ๊บมานะครับ skill ตัวนี้ครับเมื่อลงจาก bind zone ครับบวกเพิ่มอีก 5,000 ครับแล้วก็แน่นอนว่า skill ของโชโจโรจิเองก็จะบวกเพิ่มอีกหมื่นเป็น 15,000 แล้วก็ตัวนี้นะครับ rear guard 2ใบเข้า soul นะครับบวกหมื่นนะครับ ก็ Twin Drive ครับ First Check ครับ Folk Tale ครับ Second Check ครับ Heal Trigger ครับก็ Heal ไปครับบวกหมื่นนะครับให้กับ ข้างนี้ก็ตีแรงอยู่แล้วตีอยู่ที่ 31กันให้ข้างนี้ไปนะครับจะได้ตีอยู่ที่ 35,000 นะครับ แน่นอนครับว่าก็ตัวนี้ก็ตีไปครับกด skill ครับ soul blast 1ครับ soul blast เป็นตัวนี้ไปครับแล้วก็เอาการ์ดใน bind zone อีกฝ่ายหนึ่งใบกับใต้กองแล้วก็ตัวนี้ตีไปครับ 31 นะครับจากนั้นนะครับเราก็รับการโจมตีไปนะครับแบบ เอาไป การ์ดนะครับแล้วก็เสพนะครับปึ๊บ draw trigger ครับจั่ว1นะครับแล้วก็หลังจากนี้เราก็จะมาปิดเกมกันเลยแล้วกันครับ draw ครับ Persona ไรครับจากการ์ด1ใบครับแถวหน้าบวกเพิ่มอีก 10,000 นะครับ ชุบชุบ เพราะเนื่องจากนี่จะเป็น combo ปิดแล้วนั่นเองครับก็อย่ารอช้าอยู่ใยครับก็กด skill โชโจเลยครับ bind เป็นตัว ride line เกรด1กับเกรด2นะครับ bind ไปครับ ป้าบไปครับแล้วก็เลือกช่องอีกฝ่าย2ใบเอาไปบายนะครับจากนั้นครับเราก็จะ call board ฟรีนะครับก็ soul blast 2ครับชุบ ชุบ โชโจเกรด3ไปแล้วกันปุ๊บ Call มา 2 ใบครับป้าบป้าบนะครับก็เท่ากับว่าเราจะมีเลนการโจมตี 28,000 ฟรีๆอีก 1 เลนนะครับ ก็ตีไปเลยครับเป็น 28 ครับแล้วก็อีกเลนหนึ่งครับก็จะตีอยู่ที่ 23 8,000 เป็น 31 ครับ counter blast 1ครับ 2 ใบเข้า soul ครับ call 1ใบครับ call เป็นนี่ครับพี่ยักษ์ของเรานะครับ skill พี่ยักษ์ครับ soul blast 1ครับ soul blast เป็นโฟกเทลไปครับ จั่วการ์ด1ใบครับ แน่นอนครับว่าตัวที่ call ลงมาก็จะบวกเพิ่มอีก10,000ด้วยนะครับแล้วก็ skill พี่ยักษ์นะครับทั้ง 2 ตัวก็จะบวกเพิ่มอีก 10,000 ครับโอ้ถือว่าแรงใช้ได้เลยเนี่ย Twin Drive ครับยักษ์ครับแล้วก็โชโจนะครับบอร์ดครับไม่เป็นไรครับเพราะว่าต่อให้บอร์ดข้างนี้ก็จะตีอยู่ที่ 43,000นะครับแล้วก็ข้างนี้ก็จะตีอยู่ที่โอ้41,000นะครับก็ถือว่าแรงใช้ได้เลยนั่นเองนะครับสำหรับโชโจโดจินะครับก็เรียกได้ว่าโชโจโดจิครับเป็น deck ที่มีลูกเล่นเกี่ยวกับ bind zone และก็เป็น deck 4 wave ที่น่าสนใจไม่น้อยเลยนั่นเองนะครับสำหรับ combo 4 wave แบบนี้นั่นเองนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับกับ deck profile ของโชโจโดจินะครับที่บอกได้เลยว่าเป็น deck 4 wave ที่ดูมีมสักหน่อยนั่นเองนะครับแต่บอกได้เลยว่าลูกเล่นเกี่ยวกับ bind zone ของทั้งฝ่ายเราแล้วก็อีกฝ่ายนะครับถือว่าเป็นลูกเล่นที่น่าสนใจไม่น้อยเลยนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าผมเองก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเรานะครับอย่างร้าน Fortunata TCG Cafe Store นะครับที่อุตส่าห์เปิดโอกาสให้ผมได้ Pre-order Complete แดง 08 ที่ราคาย่อมเยาขนาดนี้นั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าสำหรับใครนะครับที่อยากซื้อ Complete Vanguard ภาษาญี่ปุ่น หรือซิงเกิลนะครับหรือจะเปิดบล็อกขำๆก็ได้นะครับก็แนะนำเลยครับ Fortunata TCG Cafe Store นะครับซึ่งแน่นอนว่าผมเองก็ได้ทิ้งที่อยู่เบอร์โทรและรวมถึงการลิงก์เพจ Facebook ไว้ที่ description กับคอมเมนต์ให้แล้วนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย